สวัสดีครับพรชัยหูฉลามนครปฐมครับ เจอที่ไหนแน่นอนนะฮะ ทิชชู่นุ่มๆแบบนี้พรชัยหูฉลามนครปฐมนะฮะวันนี้อยู่วิทยาลัยการอาชีพนะฮะกบินทร์บุรีนะครับเป็นงานเลี้ยงปีใหม่ฮะวันนี้โต๊ะทั้งหมดสองร้อยหกสิบกว่าตัวพรชัยหูฉลามทำได้ยังไง อุปกรณ์บนโต๊ะเรียบร้อยแบบนี้นะครับถ้วยแบ่งของหวานมีให้ แต่ทิชชู่นุ่มๆมีให้เหมือนเคยช้อนกลางครับใส่อาหารทุกอย่างถูกหลักอนามัยแน่นอนเดี๋ยวเราตามไปดูอาหารกันครับวันนี้นะฮะเป็นเซตราคาสิบแปดใบแดงนะฮะอาหารวันนี้มีเป็นข้าวเกรียบทอดนะครับออเดิร์ฟเย็นครับ หูฉลามน้ำแดงรวมมิตรทะเลพริกไทยดำกระทะร้อนเสิร์ฟชูชาชูชาชูชาเป็ดยัดไส้เก่าลักครับปลาทับทิมนึ่งมะนาวโตโตอ้วนอ้วนอวบอวบนะฮะแล้วก็เป็นข้าวผัดรวมมิตรทะเลต้มยำรวมมิตรนะของหวานวันนี้ล้างปากนะครับเป็นแปะกล้วยสาคูแคนตาลูป
เริ่มต้นที่ออเดิร์ฟเย็นนะคะ ดูนะคะเนี่ยออเดิร์ฟเย็น
เสื้อสีเขียวนะคะ
มามาแล้วมาแล้ว
พี่โอคนสวยนะคะอยู่ที่โซนด้านหลังนะคะ
พี่โอคนสวยนะ นะฮะใครมาแล้ว ดูพี่โอเป็นหลักเลยนะพี่โออยู่ตรงไหนตรงนั้นไปจับบัตรได้เลยพนักงานที่มีเกษียณอายุนะครับ ทั้งหมดสิบแปดท่านด้วยกันนะครับ ผมขอเรียนเชิญให้ ในสิบแปดท่านนะครับลุกขึ้นด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
นางสาววันเพ็ญ เจือจานค่ะ
และแล้วและแล้วคนที่ได้รับ
ผู้โชคดี
คนนั้นคือคือ
ผู้โชคดีในค่ำคืนนี้นะคะสำหรับรางวัลแหวนทองคำนะคะ
ไหนไหนเอ่ย
บริหารทุกท่านแล้วก็นะครับคนผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับผมนะที่
ข้าวผัดรวมมิตรทะเลครับ น้ำมันร้อนนะฮะ เราใส่ไข่นะฮะ ไม่ต้องรอให้ไข่สุกนะฮะ แล้วก็จะมีใส่ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกนะครับ ใส่ข้าวครับ ใส่เครื่องนะฮะ เครื่องมีซีอิ๊วขาวนะฮะซอสถั่วเหลือง ผัดนี้เราก็จะบี้ข้าวไปด้วยนะ แล้วผัดให้เข้ากันก่อนนะ อ่าเสร็จแล้วเราจะใส่ ต้นหอมนะฮะ ใส่เพราะว่าเราเอาอโรมามันนะฮะ เราจะไม่ไม่ เอาใครยก ยก หอมกระทะสุดๆครับ
เวลาเศร้าหรือยังฮะ
เสร็จเรียบร้อยครับกับอาหารเก้าอย่างเราเริ่มเสิร์ฟตอนหกโมงเย็นตอนนี้ทุ่มยี่สิบกว่าจำนวนโต๊ะสองร้อยกว่าตัวกับอาหารเก้าอย่างพรชัยหูฉลามจัดการเสร็จเรียบร้อยทานของหวานเรียบร้อยทุกท่านทานสนุกได้ต่อโปรดติดตามนะครับหลังจากนี้พรชัยหูฉลามจะไปสร้างความอร่อยให้ท่านที่ไหนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี